คุณว่าโรคอะไรน่ากลัวที่สุด
โรคมะเร็งนะมันน่ากลัว
โรคมะเร็งเต้านมก็กลัวมาก
โรคหัวใจครับโรคหัวใจวายครับน่ากลัวที่สุดครับผม
มะเร็งปอดค่ะ
มะเร็งตับครับ ผมว่าน่าจะเป็นโรคเบาหวานนะเพราะผมเคยเป็นเบาหวานอยู่
หอบหืดน่ากลัวที่สุดค่ะเพราะตัวเองเป็นอยู่ค่ะ
โรคหัวใจน่ากลัวที่สุดครับ
อัลไซเมอร์ครับน่ากลัวที่สุด
โรคสะเก็ดเงินค่ะน่าเพื่อนเป็นและน่ากลัวที่สุดเลยค่ะ
โรคริดสีดวงครับพอผมเป็นริดสีดวง
ถุงลมโป่งพองครับผมน่ากลัวมากครับเพราะผมสูบบุหรี่อยู่ครับ
โรคตับแข็งค่ะน่ากลัวที่สุด
โรคไตวายน่ากลัวที่สุดครับเพราะว่าภรรยาผมเป็นโรคไตวายเสียชีวิตครับ
เป็นโรครูมาตอยด์ค่ะสำหรับผู้หญิงแล้วทรมานที่สุดเลยค่ะ
อัลไซเมอร์ค่ะ
โรคเสื่อมนะครับโดยเฉพาะเสื่อมมรรถภาพนะไม่อยากมีเลยแหละครับ
ป่วยปุ๊บคิดถึงเราปั๊บกับเอนไซม์เจนิฟูด
โปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อเอนไซม์เจนิฟูดสามกล่องแถมฟรีเอนไซม์เจนิฟูดหนึ่งกล่องขนาดสามสิบซอง ซื้อเอนไซม์เจนิฟูดหกกล่องแถมฟรีเอนไซม์เจนิฟูดหนึ่งกล่องขนาดหกสิบซอง สอบถามข้อมูล คุณสรุดาพนมวงศ์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า แปด สอง สาม หนึ่ง หก
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดโรงพยาบาล Miracle of Life ซึ่งได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ดำเนินการก่อสร้างโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้การรักษาแก่ประชาชนทั่วไปพร้อมทั้งส่งเสริมให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยทางผู้บริหารของเจนี่ฟู้ดเองก็ได้รับเกียรติในการรับเสด็จในครั้งนี้ทั้งคุณรุ่งโรจน์บุญยทรัพยากรนายพลคนขอนแก่นและอาจารย์ประมาณเลืองวัฒนวณิชพร้อมได้รับพระราชทานของที่ระลึกจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ โดยภายในงานได้มีโครงการที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากมายรวมถึงโครงการฟื้นฟูสุขภาพจากเจนี่ฟู้ดด้วยนอกจากจะร่วมห่วงใยในเรื่องสุขภาพของประชาชนแล้วทางผู้บริหารเจนี่ฟู้ดยังขอมอบรถพยาบาลและรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เพื่อให้ทางโรงพยาบาล Miracle of Life และมูลนิธิ Miracle of Life ใช้เพื่อประโยชน์อย่างสูงสุดกับองค์กรสืบไป เจนี่ฟู้ดพร้อมร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนเรื่องของสุขภาพเสมอค่ะ
ชื่อชื่อว่ายังไงนะเราจะมาเปิดใจกับคุณเจษณีเตชะวงศ์อมร สวัสดีครับคุณพี่เจษณีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ่านี่หน้าตาของอ่าคุณพี่เขาอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
ปีนี้ห้าสิบสองค่ะ
ปีนี้อายุห้าสิบสองปีนะครับก่อนหน้านั้นนะครับเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยประสบปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
ประมาณปีไหนครับคุณพี่
ปี ปลายปีสามแปดถึงสามเก้านะคะเริ่มป่วยแบบ เออเป็นหวัดบ่อยแล้วก็ทำงานก็ไม่มีเวลาไปหาหมอที่โรงพยาบาลพอเย็นก็ไปหาหมอที่คลินิก
อืม อืม
หมอคลินิกเขาก็ตรวจตรวจเป็นไข้หวัด
ครับ
อ่าการไข้หวัดก็จ่ายยามาจ่ายยามาเราก็กินยาพอกินยาเสร็จกลางวันก็ทำงาน
ครับ อืม
อ่ากลางคืนก็นอนน้อยภาวะไตเนี่ยมัน เสียมันเสื่อมมันฝ่อ
ครับ ช่วงนั้นเนี่ย
โดยโดยที่เราไม่รู้เลย
ครับ ช่วงนั้นเนี่ย ตอนมันฝ่อเนี่ยเราก็ยังไม่รู้
ไม่รู้แบบ
แล้ว แล้วเราก็มารู้อีกทีนี่คือยังไง
มารู้อีกทีตอนที่ว่าเราเอ๊ะทำไมมันกินยาแก้หวัดแล้ว ไม่หายสักทีเพราะหนึ่งไม่ได้พักผ่อนด้วยไงแล้วก็ไปเติมแต่ไอ้น้ำอัดลมเนี่ย
ครับ ครับผม ครับ
มัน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 จะดีขึ้นเป็นทีที
ครับ
เสร็จแล้วเราก็หลังจากนั้นเราก็จะกินข้าวไม่ค่อยได้ลิ้นนี่ก็จะกินอะไรไม่อร่อยเลยนะ
อืม อ๋อ
กินอะไรก็อาเจียน
ครับ
แล้วหลังจากนั้นที่ว่าจะไม่ไหวเลยจริงๆคือ จับกระดาษก็หล่น หมดแรงจับกระดาษก็หล่นกระดาษเบาๆช้อนไม่ต้องพูดถึง
ครับ โอ้โหชนิดที่ว่าจับกระดาษ
เพราะสมมติพยายาม ใช่หล่นเลยหลุดมือเลยมันไม่อยู่หลุดมือ
อืมนั่นคือ
ทีนี้เรา
รู้ตัวเองว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ครับ
พาตัวเองไปตรวจที่โรงพยาบาลไปเองเลย
ครับ
ไปที่โรงพยาบาลเมโมเรียนเนี่ย
อืม
ตรวจปุ๊บเขาเจาะเลือดไปเขาบอกว่า คุณไตวายเรื้อรังขั้นสุดท้าย
โอ้โห
เราก็ตกใจก็ยังไม่เชื่อก็เลยไปเอ่อเอาหมอทางมหาราชเก่งๆมาตรวจอีกทีหนึ่ง
ครับ
เขาบอกว่าใช่ เขาก็เลยเข้าสแกนเลยเข้าสแกนว่าในร่างคุณเนี่ยมีมะเร็งไปตรงไหนมั่ง
ครับ โอ้โห
วันนั้นก็เป็นสแกนเงี้ย
จากไตลามไปถึงมะเร็งเลย
อ่าค่าสแกนก็ประมาณวันนั้นหนูเสียไปเฉพาะสแกนอย่างเดียวก็หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสองสามวันเขาเก็บเป็นแสนอะ
ครับ ครับ โอ้โห ครับ
เงินในปั๊มเกือบไม่ทัน
อือหือเป็น
ดีแต่ว่าเรามีบัตรเครดิตแล้วก็คุยกับแบงค์เขาไปก่อนแบงค์เขาก็รู้ว่าเราเออจะไปใช้เยอะก็เพราะการรักษาตัว
ครับอืมก็
เอออยู่นั่นก็ใช้รูดเอา
ก็ถือว่าอืม มี อ่า ทุกวิธีทางอืม
มีเครดิต
ที่จะยื้อชีวิตให้ได้ยาวที่สุด
ก็ก็ ใช่
แล้วปรากฏว่าพอหลัง
พอทีนี้พอพอเขาสแกนเสร็จปุ๊บนะเขาก็บอกโอ้
อืม
ในกระเพาะปัสสาวะนี่มันเยอะนะต้องเอาออกแล้วสิ่งที่อยู่ใกล้กระเพาะปัสสาวะก็คือมดลูกรังไข่นะ
ครับ อืม
แล้วก็ต้องตัดออกแล้วก็สแกนมาเอ่อไตไตที่เราเสื่อมแล้วนะมันวิ่งไปจุดเสื่อมของเรานั่นแหละ
โอ
มันก็ไปขึ้นไตเก่าเราไงฮะ
้ ครับ
สองข้าง
อืม
เออไปอยู่ที่กลวยแหละตรง
กลวยไต
ท่อหรืออะไรเนี่ยเออ
อ่าครับ
หมอก็เลยตัดออกหมดเลยเพราะมันเหี่ยวแล้วของเรามันเหี่ยวแล้ว
รื้อออก ครับเหี่ยวหมด ก็รื้อ คือรื้อทิ้งหมดเลย
ลื้อเลย
ทั้งไตทั้งสองข้าง กระเพาะปัสสาวะ มดลูก รังไข่
รังไข่ไส้ติ่ง
ไส้ติ่ง โอ้โห
อ่า
เครื่องในครับท่านผู้ชมครับ คือตัดออกทิ้งหมดเลย
พอกลับมาเนี่ยเบาโดนตัวหวิวเลยแบบจะล้มเลยเพราะว่ามันมันเบาตัวมากเลยเหมือนเราลอยเลยอะ
อืมครับ
ค่ะคนเป็นโรคไตนี่ก็ ระวังเรื่องอาหารนิดนึงอย่ากินเค็ม นะคะอย่ากินเค็มแล้วก็คือกินก็กินปกติอย่างคนอื่นได้ค่ะ
อืม แต่นี่ที่แน่นอน
แต่ว่าต้องเค็มเราต้องกินกลับให้น้อยกินไอ้ที่มันเค็มให้น้อยแล้วกินข้าวเยอะๆแล้วอิ่มแล้วก็พอแล้วก็กินยา
อืม อืม
แล้วถ้าจะดีก็ เอนไซม์สักวันละซอง
ครับอ่าเสริมเข้าไป
อืม อ่าวันละซองอย่ามากถ้ามากแล้วเดี๋ยวผลมันโชว์หมอด่า
อ๋อ นะครับ
<laughs>
อ่าแต่ว่าที่กินเข้ามาผ่านผ่านมาเนี่ย ปรากฏว่าดีขึ้นไหม
ดีขึ้นมีแรงขึ้น
มีแรงขึ้นนะ
มีแรงขึ้น
เออคืออ่ารู้สึกตัวเองด้วยตนเอง
รู้สึกด้วยตนเองว่ามัน
ครับ
มันเหมือนมีพลังขึ้น
ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณเจษณีนะครับอ่าไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการอ่าเจนี่ฟู้ดนะครับอ่าวันนี้ลา ในคนคนขอนแก่นแล้วก็ กับคุณลุงทองหล่อนะครับเชิญได้เลยครับ
สวัสดีครับ ผม ลุงทองหล่อสุขสมบูรณ์อยู่ จังหวัดฉะเทรา อำเภอเมืองจังหวัดฉะเทราตำบลบางเตย ได้ฟังวิทยุ
เป็นโรคอะไรอยู่ครับ
ขามาข้างซ้ายมันชา
ครับร่างกายส่วนอื่นไม่มี
แล้ว แล้วมือมันชาอยู่แค่นี้
อ่าชายแค่นี้ตัวตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยล็อกยังไง
อันมันก็ยกของหนักอะ
อ๋อนะครับ
ยกยกไปมันก็นิ้วก็เบนหนีนิ้วนี้มันยาวกว่า
อืมมันเบนเบนมามันยาวกว่า
มันยาวกว่ามันก็เบนหนีก็เลย
เอ้า ครับ
พอพอมาก็มันก็งอตามไป
ครับ
ทำงานหนักแต่ผมมีปัญหาเรื่องท้องผูกนี่
อืมท้องผูกด้วย
มัน ผมพยายามกินอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันจะให้ถ่าย
อืม
อาหารที่มีไอ้ไอ้ใยใยอาหารเนี่ย
อ่า
มันก็ไม่ถ่าย
ครับ
เคยกินไอ้ตำลึงบะช่อนี่ทีไรนี่ทันทีเลย
อืม
ถ่ายก่อนนั้นเคยกินถ่ายทีนี้มันดื้อ
มันดื้อแล้วพอมันเจอบ่อยๆมันรู้เรื่อง
กินกินเป็นมื้อๆก็ไม่ถ่าย
ครับ
นี่ท้องผูกนี่ อย่างน้อยที่สุดนะที่ผมเป็นเนี่ยถ้าพูดแล้วไม่มีใครเหมือนมั้ง
ครับ
อย่างน้อยที่สุดห้าวัน
ครับ ห้าวัน
สามห้าสิบห้ามือ สิบห้ามือแล้วเอาไปไว้ที่ไหน
โอ้โห แล้วออกที่หนึ่ง
นึกออกที
มันไปอยู่ไหนล่ะสิบห้ามื้อมันไปอยู่
ก็นั่นผมเพิ่งถาม ตัวตัวไปว่าทำไมมันไปอยู่ที่ไหน
ครับ
ก็อย่างน้อยนะแล้วก็ห้าวัน
อืม ครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ก็เคย
ครับ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่สิบวัน
ใครที่
สิบวันถ่าย
โอ้โหครับท่านผู้ชมครับแล้วมันไปอยู่ในท้องได้ยังไงตั้งสิบวันที่ผ่านมาได้คุยสนทนากับคุณลุงทองหล่อสุขสมบูรณ์นะครับก็วันนี้ หลังจากทานเอนไซม์ได้หลายวันแล้วก็เลยต้องตามมาตะลุยเยี่ยมถึงบ้านเลยทีเดียวเอาละเราจะเข้าเรื่องแล้วหลังจากที่ได้ใช้เอนไซม์เนี่ย ไปสิบวันถ่ายเนี่ย วันแรกเป็นยังไงกินเข้าไป
กินวันที่ที่ผมไปแล้วนะมันห้าวันแล้ว
ครับ ครับที่ยังไม่ได้ถ่ายห้าวันแล้ว
ห้าวันแล้วกลับมากินเย็นนั้นก็ คุณลุงเช้าก็ถ่ายเลย
โอ้โหรุ่งขึ้นเช้าถ่ายแล้วเยอะไหม
เยอะครับ
แล้ววันที่สามเป็นยังไง
วันที่สามก็ออกเหมือนเดิมฮะ
ออกมาเยอะอีก
เยอะอีกแล้วก็เป็นมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นไอ้พังผืดยืดใยอะไรพวกนี้
โอ้โห
แล้วแต่กลิ่นนี่ผมไม่เคยได้กลิ่นอย่างนี้มาก่อนเลย
เหม็นชนิดที่ว่า สามสี่บ้านนี่ยังไม่ได้กลิ่นเลย
ก็ไอ้ที่ก็ทำปลาแล้วพุงปลาหัวปลาที่เหลืออยู่นะ
อ่า
เอาใส่ถุงแฝนข้างคืนไว้สักคืนหนึ่งหรือสองคืนแล้วไปเปิดดูนะกลิ่นเดียวกัน
โอ้ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ เอาทั้งพุงปลาหัวปลา
เออกิน
ใส่ถุง
กินเดียวกันนะฮะ
แล้วก็ไปลองปิดฝาแล้วเสียบไว้ข้างบ้านครับหนึ่งวันมาดมดูเนี่ยกลิ่นเดียวกันโอ้โห
นะก็กิน
นี่นะครับก็มีหลายท่านวันนี้มาเป็นพยานนะครับนะก็คือผู้ที่เข้าร่วมโครงการทั้งนั้นแห่มาดูกันด้วยตาตนเองว่าลุงทองหล่อมนุษย์ที่ไม่ถ่ายนี่นะครับสิบวันถ่ายสูงสุด
โอ้เสียงร้องชีวิตดีมากเลยแต่งเสียงดีมากมากเลยขอบคุณท่านนายพลคนขอนแก่นด้วยนะคะให้รางวัลน้องมาอีกแล้วให้ดาวอีกดีดาวไม่ดาวไม่ลงมาค่ะวันนี้เราจะร้องตรงนี้ให้ได้ครบสิบหมื่นอุ้ยแถวมาได้รางวัลจากท่านนายพลเนี่ย
เหรอฮะเอ๊ะเห็นเขาได้รางวัลกันจังเขาจะให้เฉพาะนักร้องใช่ไหมพิธีกรหน้าตาดีๆอย่างผมนี่ไม่มีสิทธิ์ได้
เออ ถูกถูกพี่พี่หยอง
นะเออหน้าตาดีๆหน้าตา
พี่หยองเดี๋ยวพี่หยองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หยองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยังไม่ยัง
หน่วยหกพันหรืออาจอีกสี่พันจะได้หมื่นหนึ่งหนูร้อยสี่เพลงไหนวะ
บอย
พี่หยองมาถามกัน
เอาตีละเอาตีละ
ฮะ
รอเก็บเปอร์เซ็นต์
ว่าวเล่นว่าวเล่นเนาะอุ้ยแต่ขอทักลืมข่าวไปเจอกันทีไรไม่ได้เลยฟังรู้เรื่องไหมคะคุณเล็กคะ
ลืมข่าว ภาษามัน บางคนถามว่าเอ๊ะคุยอะไรกัน
อ๋ออ๋อขึ้นให้แล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
ค่ะวันนี้
บางท่านถามว่าเอ๊ะดาวมยุรีกับหยองพูดอะไรกัน
ภาษาฝรั่งเศส
มันเป็นเป็นภาษาปรมากิโก้
ฮะ
พูดได้ครั้งเดียวฮะ
มหัศจรรย์ของผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันไม่ใช่อยู่ประเทศไทย
อ้าว
เขากำเนิดเกิดขึ้นที่ประเทศไต้หวันนะครับเกาะไต้หวันนั่นเองนะครับ
อ๋อมาจาก มาจากเกาะไต้หวันเนาะ
ครับอยู่เมืองเกาสงนะครับ
ค่ะ โอ
ผู้คิดค้น้คือมิสเตอร์เฉินหมิงเหอ
เซิร์นมิงเหรอ
ครับปัจจุบันอายุก็ร่วมๆร้อยแล้วครับ
โอ้ยังอยู่ไหม
ยังแข็งแรงดีครับ
เพราะตัวนี้เหรอคะ
ครับผมพี่หำเฉลิมพลมาลคำก็ไปเยี่ยมชมโรงงานกับผมมา
โอ้
ครับผม
ดีจังเลย
ก็นี่เรื่องราวทั้งหมดเพราะว่าผมเองนี่มีปัญหาสุขภาพมาก่อน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเมื่อเจ็ดปีที่แล้วก็แทบจะเอาตัวไม่รอดนะครับ
แล้วทำยังไงอะคะ
ปัญหาสุขภาพคือเป็นภาวะไตอ่อนแอไตเสื่อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่าได้ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
ดีขึ้นจนประกันชีวิตบอกว่าโอ้โหคุณ คุณไม่ได้ป่วยอะไรเลยเขารับทำจน
เอ่อคุณพี่ในพลก็ถามแบบต้องกินกี่กล่องถึงจะแบบว่าโอเคขึ้นดีขึ้น
ครับ อ่าก็สตาร์ทตั้งแต่กล่องแรกก่อนครับ
กล่องแรกก่อน
กล่องแรกก็รู้เรื่องนะฮะ
ประทับใจตั้งแต่สามวันห้าวันเจ็ดวันนะครับ
เหรอกล่องนึงกินกินได้นานไหมคะ
อ่าถ้าเป็นโรคเป็นภัยนะครับเอาไปบำบัดโรคแนะนำให้กินหมดภายในสิบวัน
ค่ะ กล่องหนึ่งนี่เหรอคะ
ครับผม ถึงจะสู้กับมันอย่างสบายสบาย
เหรอ
คือแนะนำว่าพอไม่ได้กินนมแม่เนี่ยไปทานนมกระป๋องนมอะไรต่างๆเราไม่ต้องบอกยี่ห้อ สิ่งแรกที่เด็กจะต้องเจอก็คือภูมิแพ้ตามมาเลย ครับภูมิคุ้มกันในร่างกายไม่มีเกิดภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนหลายคนต้องประสบปัญหาแต่อายุยังเล็กๆเลยนะครับฉะนั้นวันนี้เราได้มีโอกาสนำเจนีฟู้ดมาเนี่ยปรากฏว่า หลายล้านคน ได้ผ่านการใช้ไม่ต้องถามว่าหนึ่งคนสองคนครับต้องบอกว่าหลายล้านคน
หลายล้านคนแล้ว
ครับในประเทศไทยนี้ภายในสี่ปีนะครับ
ในกล่องนี้เป็นเป็นเม็ดหรือว่าเป็น
เป็นซองเป็นผงครับกล่องหนึ่งมีหกสิบซองนะครับ
ครับซองผสมน้ำ
ปัจจุบันนี้ก็เลยมีโอกาส ถวาย ถวายงานพระองค์ท่านนะครับท่านก็ให้ ครับกับมูลนิธิ Miracle of Life ก็ขอมอบก่อนจะมอบต้องถามก่อนว่ามีปัญหาสุขภาพไหม
มีค่ะ
เป็นอะไรอยู่
ผมร่วงคนนี้
ผมร่วงเรื่อง เด็กๆเรื่องจิ๊บจิ๊บ
แล้วทำไงอ่ะ
มันไม่ใช่เรื่องไงกินตอนนี้ผมจะแข็งแรงแล้วจะเกิดผมขึ้นมาใหม่
อ๋อ
อาหารเสริมของท่านนั่นแหละ
โอ้โหนี่นะครับ
นี่แหละเนี่ยตัวเนี้ยผมทานทุกวัน
โอ้โหแล้ว
แต่ตัวท่านไม่รู้วันหนึ่งผมโทรไปหาท่าน
ครับ
ท่านบอกว่าไม่รับโทรศัพท์ลุงเพชรแหลมสิงห์ ผมก็เลยโมโหซื้อทีเดียวสองกล่องเลย แล้วทีนี้รับประทานอยู่เรื่อย
ครับร่างกายก็เลยฟิตเปรี๊ยะเลย
อ้าวสบายเลยครับ
ครับ
แข็งแรงดี
โอ้โหแข็งแรงแล้วเดิมทีก็คือเป็นคนพื้นที่นี่หรือเปล่าครับ
อ่าผมอยู่เพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี
โอ้อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะครับขอเสียงปรบมือให้ให้หน่อยครับมาไกลเหมือนกันเพชรบุรีครับ
ก็ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมยิ่งยงยอดงามพร้อมกับ เจนี่ฟู้ดนะครับ
ครับวันนี้โครงการฟื้นฟูสุขภาพนะครับกับเจนี่ฟู้ดเอนไซม์นายพล
ไซม์เจนิฟูดสามกล่อง แถมฟรีเอนไซม์เจนิฟูดหนึ่งกล่องขนาดสามสิบซอง ซื้อเอนไซม์เจนิฟูดหกกล่องแถมฟรีเอนไซม์เจนิฟูดหนึ่งกล่องขนาดหกสิบซอง สอบถามข้อมูล คุณสรุดาพนมวงศ์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า แปด สอง สาม หนึ่ง หก